ข้อดีของจักรยานเสือภูเขากับจักรยานเสือหมอบนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจักรยานเสือภูเขาเนี่ยนะครับผมเป็นจักรยานที่ขี่สบายมากๆเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะขึ้นเนินขึ้นเขานะครับผมและสรีระในการปั่นเนี่ยนะครับผมมันดีมากๆเลยนะครับเวลาเราขี่ไปเรื่อยๆไม่ได้ทำความเร็วมากๆนะครับผมในระยะทางไกลเนี่ยจะขี่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเวลาทำความเร็วเนี่ยนะครับผมก็จะตื้อกว่าจักรยานเสือหมอบเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามีหน้ายางค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจักรยานเสือภูเขาเนี่ยนะครับผมเวลาลุยป่าลุยเขาก็ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีโช้คเนาะในการซับแรงกระแทกได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับเวลาลุยป่าลุยเขานี่ลูดได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าถ้าเป็นจักรยานเสือหมอบล่ะจักรยานเสือหมอบเนี่ยนะครับผมเป็นจักรยานที่เรียกได้ว่าทำความเร็วในถนนดำเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมคือเวลาจะปั่นทำความเร็วสมมุติว่าความเร็วที่30เท่ากับจักรยานเสือภูเขาใช่ไหมครับ จักรยานเสือหมอบเนี่ยนะครับผม30เท่ากันแต่คือ ออกแรงน้อยกว่าจักรยานเสือภูเขาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วเวลาขี่ทางไกลออกทริปไกลๆถามว่าดีไหมก็ดีนะครับผมแต่ข้อเสียเนี่ยนะครับผมจักรยานเสือหมอบมีหน้ายางค่อนข้างเล็กนะครับก็คือว่าเวลาฝนตกเนาะถนนลื่นเนี่ยนะครับผมอาจจะทำให้เสียหลักได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจักรยานเสือหมอบเนี่ยนะครับผมถ้าคนไม่ชินกับรถเลยเนี่ยนะครับมันจะเมื่อยมากๆเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าถ้าเราปรับตัวไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะชินไปเองนะครับเหมือนกับจักรยานเสือภูเขาแต่ว่าถ้าอยากจะขี่แบบสบายๆไปเลยนะครับผมก็แนะนำไป จักรยานเสือภูเขาเลยทีเดียวจะจบกว่านะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่า ใครนะครับผมชอบแบบไหนนะแต่ถ้าผมแนะนำนะถ้ามี ทุนพอนะครับผมแนะนำเลยนะว่าซื้อจักรยานเสือหมอบด้วยเสือภูเขาด้วยนะครับราคาไม่ต้องแพงมากนะครับเดี๋ยวนี้ก็สักหมื่นต้นๆนี้ก็ได้สเปคดีแล้วนะครับผมชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับผมสวัสดีครับ